ยอมรับว่าพี่น้องแสดงจำนวนมาก ยังมีความติดใจกับคำว่าพรรคประชาธิปัตย์ แต่ขอเรียนว่า พรรคประชาธิปัตย์เป็นองค์กร นะครับซึ่งบริหารโดยผู้บริหารแต่ละยุคแต่ละสมัย ผู้บริหารยุคปัจจุบัน คุณเฉลิมชัยและคณะที่เราเห็นปรากฏเป็นผู้บริหารหลักนั้น ไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับ กรณี เหตุการณ์ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่อย่างใดนะครับเป็นคนละทีมกันเลยนะครับ ทีมที่มีปัญหาที่ ออกคำสั่งใช้ กำลังสลายผู้ชุมนุมด้วยความโหดเหี้ยมนั้น วันนี้ไม่อยู่กันแล้วนะครับ สลายกันไปหมด ก็แยกย้ายกันไปหลายที่นะครับ วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ เป็นการผลัดใบคนกลุ่มใหม่เข้ามาทำหน้าที่บริหารแล้วนะครับ แล้วเท่าที่ ได้สัมผัสกัน โดยส่วนตัวไม่ว่าหัวหน้าพรรคหรือเลขาพรรค ก็มีมุมมองต่อการเมืองที่ดีเป็นการนำเนินกิจกรรมทางการบวกการทางการเมืองในเชิงบวกนะครับไม่ฝักใฝ่ทหารไม่ฝักใฝ่อำนาจนอกระบบนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะจับมือกับพรรคการเมืองต่างๆในการ ขับเคลื่อนผลงานถ้าเป็นรัฐบาลด้วยกันนะครับ อันโดยส่วนตัวผมผมไม่ได้ติดใจเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นบุคคลที่เคยเกี่ยวข้องเหตุการณ์ปีห้าสามแล้วเข้ามาเป็นรัฐมนตรีอย่างนี้คงไม่เห็นด้วย นะครับ
แต่ว่าในกลุ่มประชาธิปัตย์เนี่ยมันก็ยังมีกลุ่มเก่าอยู่อย่างคุณชวนคุณบัญญัติอะไรเงี้ยไม่ไม่ถือว่าไม่ติดใช่ไหมครับ
คือสามคนนั้นเรียกว่าเป็นไม้แก่ที่ดัดยาก ดัดยังไงก็ไม่ได้นะครับ ผมห่วงเดียวว่าถ้าสามท่านนั้น ออกมาขับเคลื่อนอะไรที่ขัดแย้งกับ ทางกลุ่มผู้บริหารชุดปัจจุบันเนี่ย อาจจะมีปัญหาถูกขับไล่ออกจากพรรคได้นะก็ไม่อยากให้ท่านเองถูกขับไล่ออกจากพรรคนะฮะอยากให้อยู่แต่ว่าอยากให้อยู่ในจุดที่ มีมารยาทในการอยู่เหมือนกันเพราะว่าวันนี้มาร่วมกันเป็นรัฐบาลเดียวกันแล้วเนี่ย ทุกพรรคต้องเข้าใจกติกาการอยู่ร่วมกันแล้วมารยาท ของแต่ละพรรคมันต้องมีนะครับเพื่อให้ พรรคร่วมรัฐบาลทำงานด้วยความสมานฉันท์แล้วเดินหน้าสร้างผลงานได้ ถ้าขัดแข้งขัดขากันเองเนี่ย มันก็ไม่เหมาะที่จะไปเป็นรัฐบาลร่วมกัน